เปิดห้องใหญ่ นมจะหมดแล้วนะคะเอลิน เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งนม <laughs> เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งหม่ำๆนมจะหมดแล้ว เพิดก็จะหมดแล้ว 2 3 4 5 ตั้งใจดูแม่ชงเหรอลูก อะไรหลงเอลินมาซะ ปูเด็ก ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ หิวมัมมัมแน่เลย เอาถือเอา กอดเอากอด <laughs> ข้าวไม่กิน ข้าวไม่กิน แต่กินหม่ำหม่ำอันนี้ถือว่าลูกไม่ทานข้าวเลย ไป งั้นไปโยกเยกนอนไป ไปโยกเยกนอนในห้องเราไป สวัสดีค่ะคนสวย เอลินสวัสดีค่ะ ไหน ไหนดูที่ที่นอนเอลินอยู่ไหนคะ ที่นอนเอลินอยู่ไหน <laughs> เอ๊ ขึ้นมาแล้วเข่ากับบอกิน กินข้าวไปกี่คำเองลูก อ่ะของลูกอ่ะถือเอา ถือเอาถือโชว์เลย นี่แน่ถือโชว์เลย น้องสะอึกอีก <laughs> พี่เลี้ยงต้องมาแล้ว เป็นธรรมชาติของเด็กสะอึกแต่นางก็ไม่ได้สะอึกบ่อย ไหนไหนมัมมัมโชว์เร็วมัมมัมโชว์เร็ว เอาเปิดขวดทานเองได้ไหมลูก อุ้ย เปิดขวดมัมมัมเองได้ไหม น้องทานนมยี่ห้ออะไรตอนนี้เอลินทานS26 ค่ะ S26 ไหน ทุบไปเลยแม่ เฮ้ยทานโชว์นะ เมื่อวานนางหลับอยู่บนเก้าอี้โยกอะ2 ชั่วโมงอะนอนกลางวันอะนอนไปเกือบเที่ยง เอลิน เต้าป่นหลงรักไม่ไหว น้องกินนม5 ออนค่ะแม่ตอนนี้5 ออน เล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนคะเอลินคนสวยสงสัยจะได้กลับไปเล่นที่เมืองพลค่ะ จะได้กลับไปเล่นเอ้ยน้ำสงกรานต์ที่เมืองพลอ่ะลุกลุกลุก อันไหนอ่ะมามาอ่ะนอน อ่ะนอนมามา อ่ะง่วงง่วงเออ ไม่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  เออเออ อันนี้อันนี้ แล้ว สอนน้องนั่งนานไหมคะกว่าจะนั่งได้ ตั้งแต่4 เดือนแต่แบมเริ่มให้น้องนั่งบนเก้าอี้หัดนั่งอะ แล้วก็ค่อยให้แบบว่า อู้ แล้วก็ค่อยๆให้นางแบบนั่งตามแบบที่นอนเวลาที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย ขนตางอนมาก ง่วง พิกัดเก้าอี้โยกค่ะ แม่แม่ออนไลน์ช่วยเลี้ยง5 คน <laughs> เออ เออเออ คุณแม่มีแผนจะกลับไปประกวดไหมคะ มีค่ะ หลังคลอดใช้เวลานานไหมคะกว่าหุ่นจะกลับมาปกติ ของแบมเท่าที่ดูเรื่องหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณ 3 เดือนยังไม่เข้าที่ 4 เดือนเริ่มโอเค 4 เดือนเริ่มโอเค หน้าท้องเริ่มยุบอะไรอย่างเงี้ย แต่แบมว่าการอยู่ไฟหรือประคบท้องอ่ะใช้ความร้อนประคบท้องสำคัญนะคะแม่ มันจะได้แบบยุบเร็ว เลี้ยงลูกคนเดียวเหรอคะ เก่งจัง ใช่แล้ว เลี้ยงเอลินคนเดียวเลย ทำคลิปหาช้อปปิ้งอีกนะคะ ดูเพลินมาก ได้เลยค่ะ วันนั้นไม่ได้ทำอ่ะ ไปช้อปปิ้งแบบหนักกันมากๆ มัวแต่เดินซื้อของ แบมออกกำลังกายด้วยไหมคะ ผ่าคลอด ตอนแรกแบมมีแผนว่าจะทำ แต่ว่าก็ไม่ได้ออกหรืออะไรยังไงเลย ตอนนี้คือถ้าออกอ่ะไม่ไหว มันต้องเริ่มจากการขุนตัวเองก่อน คือถ้าไปออกในสภาพเนี้ยคือแรงเรารับไม่ไหวแน่นอน ขนตายาว แม่มีวิธีเก็บเงินไหมคะ โอ้โห วิธีเก็บเงินอ่ะมันมี แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่ามันต้องจำเป็นต้องใช้ ช่วงที่ผ่านมาแบมเก็บ มีเก็บเลยแหละ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับส่วนตัว นอกจากค่าใช้จ่ายเป็นหลักของตัวเอง ค่าบ้าน ค่ารถอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลักๆก็จ่ายแค่ของลูก มันก็มีเก็บ มันไม่เหมือนการใช้ชีวิตเมื่อก่อนน่ะ ตอนนั้นน่ะ ที่มันไม่ได้มีภาระอะไรเยอะ มันก็มีแต่กินกับเที่ยว ใช้ชีวิตแค่รู้สึกว่าว่างหน่อยก็ไปเที่ยว พอมีลูกอ่ะ ความสำคัญมันเริ่มขึ้น แบบว่าการที่เรามีทุนทรัพย์หรือมีเงินเก็บอ่ะ หรือสิ่งที่มันจะใช้ในอนาคตอ่ะ มันสำคัญมากๆ ก็มีวิธีเก็บ ก็แต่ช่วงนี้มันก็ได้ใช้เยอะ เพราะมันได้ย้ายเข้าบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซื้อของเยอะ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนทุกอย่างซื้อใหม่หมด ก็เลยคิดว่า โอเค เดี๋ยวถ้าทุกอย่างลงตัว เดี๋ยวก็ค่อยแบบว่าบริหารจัดการมันใหม่ อะไรที่แบบมันได้หยิบมาใช้ก็มันต้องใช้ก่อน เพราะแบบหมดไปหลายแสนเลย เข้าบ้านใหม่ มันก็ใช้เยอะอะ ไหนจะต้องลูกอีก ค่าใช้จ่ายลูกอีก แม่ cover เพลงดวงใจได้ไหมได้ เดี๋ยวไปถามพี่ปางก่อนว่ามีลิขสิทธิ์ไหม ไม่น่าจะมี คิดว่าไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์ เนี่ยแบมรอทุกอย่างมันลงตัว เดี๋ยวจะไปอัดเพลงแล้ว ทำเพลงไว้เยอะมาก มามามาต่อ มีแม่เป็นไอดอลค่ะ น้องกินนมของอะไรคะ เราฟังเพลงของน้องแบมค่ะ เพลงแบมปล่อยไปแล้วนะ ปล่อยไปเมื่อวันก่อน คุณแม่เก่งมาก เราต้องทำแบบว่าเสียง มูดเสียงใหม่ โอ๊ย น้องหลับง่ายไหม ถือว่าหลับง่ายนะ เอลิน ตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ให้ปล่อยมันปล่อยให้หลับเอง ให้กล่อมตัวเองนอน เป็นเด็กดีของแม่นะอ้วน <laughs> คุณหลาน น้องจะนอนแล้วเหรอคะ ใช่ เมื่อวานนางก็นอนเวลานี้ ประมาณช่วงเวลานี้ แต่ไม่รู้จะนอนไหม เดี๋ยวต้องรอดู โดนหญิงป่วนตกทุกวันเลย เอาบำยังหลงรักนางทุกวันเลย ขนตาน้องป่นยาวมาก ได้แม่ ขนตาได้แม่ ได้แม่มาหมดเลย ให้น้องนอนตะแคงบ่อยๆนะคะ อยากมีเอลินเป็นของตัวเอง หมั่นเขี้ยวอยากฟาด ชอบดูวอล์กที่แบบ เดี๋ยวบำถ่ายลงเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวบำถ่ายลงเรื่อยๆ โห เท้าเลยเหรอลูก เท้าน่ารักมาก ไปโยกโยกไปโยกนะ หนูเพิ่งรู้พี่อยู่เมืองพล ใช้ทุกส่วนของร่างกายได้ดีจริงๆ อืม อืม เด็กหญิงป่น เด็กหญิงป่นขนตายาวมาก อืม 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 ปนบ่นอน ปนบ่นอนอู สาวน้อยหยุ่มแม่ ไปเอาลูกก่อน อืม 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 อืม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  อืม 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 ถ้าป่นไม่หลับพี่หลับนะ อืม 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 สิหลับแทนแล้วป่น อืม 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 แม่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ หลับสบายเลยค่ะคนสวย หลับแล้ว มีเด็กแอบยิ้มด้วย